สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการตกงานอย่าตกใจนะคะ แน่นอนค่ะ ผู้ชายที่นั่งข้างๆ ต้องเป็นคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนค่ะ ดรณัฐพลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าเปลี่ยนผู้ชายเมื่อไหร่เนี่ยต้องเลิกคบกันนะ
เอ๊ะ
<laughs> อาแซวเล่นหน่อยหลายคนถามว่า เอ๊ะ เรามีวิทยากรท่านเดียวเหรอต้องบอกว่าท่านนี้ค่ะขอตัวยากมากค่ะ เพราะว่าท่านนี้นะคะ เป็นผู้ที่เขียนหนังสือถึงสองเล่มด้วยกันค่ะ หลายคนบอกว่าถามคุณเมย์คุณเมย์ชื่อคนนี้คุ้นๆนะ ดรณัฐพลเนี่ยคือคนเดียวกันหรือเปล่า คนเดียวกันค่ะ อาจารย์คะมาเล่มแรกก่อนเซลขายหนังสือ
ขายหนังสือก่อนนะครับ
<laughs> ขายหนังสือก่อน
ต้อง
เล่มสีแดงค่ะ
จุดประกายความคิดสร้างธุรกิจส่วนตัวครับ
เล่มนี้เป็นมายังไงเอ่ยถึงว่าเขียนได้
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เป็นเล่มแรกเลยที่
ค่ะ
รวบรวมความคิดแล้วก็เรื่องเล่าที่จะบอกให้กับ
ค่ะ
คนที่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยสามารถเริ่มต้นหรือสามารถที่จะเริ่มค่อยๆคิดอย่างเป็น step step เข้าไปว่าถ้าวันหนึ่งเราเปลี่ยนสถานะจากงานประจำหรืองานอื่นๆที่เราทำอยู่นะครับมาเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ อาจารย์คะหลายคนแบบกังวลเหลือเกินว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันยากหรือเปล่าคะอาจารย์ในมุมมองถ้าตอบแบบนักวิชาการเลย
ถ้านักวิชาการตอบบอกว่าไม่ยาก แต่หลังจากไม่ยากแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้ตอบต่อนะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะสำเร็จไหมมันจะเป็นอย่างไรมันจะลำบากมันจะต้องทำมีเครื่องมืออะไรแต่ถ้าตอบแบบว่าคนที่เคยทำธุรกิจมาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่ามันอาจจะยากบ้างแต่ความยากนั้นไม่ได้เกินความสามารถเราสามารถที่จะเตรียมตัวให้พร้อมเราสามารถที่จะวางแผนก่อนที่จะมาทำธุรกิจจริงๆได้
ค่ะ อืม อาจารย์คะแล้วปัญหาต่างๆ หรือว่าในบทต่างๆ อาจารย์ได้ข้อมูลมาจากไหนคะเหมือนกับอาจารย์คุ้นๆว่าเคยเล่าให้ฟังว่าอาจารย์เหมือนพูดคุยเวลาไปสัมมนา
ครับ
แล้วก็นี่แหละเป็น feedback ที่กลับมาอาจารย์เขียนหนังสือ
ต้องต้องบอกอย่างนี้ครับก่อนที่จะมีโอกาสมาเป็นอาจารย์มาเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ ค่ะ
ผมเองก็เริ่มจากการทำธุรกิจเล็กๆมาก่อน
ค่ะ
พอเราเริ่มทำธุรกิจสิ่งที่เราทำแล้วเราก็ประสบกันกับในแต่ละช่วงของการทำธุรกิจเนี่ยก็มีโอกาสได้บันทึกไว้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่มันสำเร็จมันเกิดอะไรขึ้นช่วงที่มันล้มเหลวมันเกิดจากอะไร
อื ม
ตอนหลังได้มีโอกาสศึกษาเพิ่มเติมไปเรียนต่อได้ทำงานได้มีการทำสัมมนามีการทำบรรยายให้กับผู้ประกอบการจำนวนมากก็เอาความรู้ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมารวบรวมแล้วก็จัดให้มันเป็นหมวดหมู่ซะ
ค่ะ
พอเราจัดเป็นหมวดหมู่เสร็จเราก็ค่อยๆมาเล่าเพราะหลายๆคนเนี่ยผมว่าคำถามในการทำธุรกิจเนี่ยจะเป็นเราเรียกว่าเป็นแพทเทิร์นเดียวกัน
ค่ะ
คือคนที่ยังไม่เคยทำจะถามว่ากลัวจะทำอย่างไรตัดสินใจเมื่อไหร่ทำแล้วจะดีไหมออกไปมีเครื่องมืออะไรที่จะทำให้เขาการันตีว่าเขาจะสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
คำถามก็จะเป็นแนวๆเนี้ยบางคนอาจจะถามเรื่องไหนมากบางคนอาจจะถามเรื่องการเงินเยอะบางคนถามเรื่องการจัดการบางคนถามเรื่องการขายแต่โดยรวมทั้งนั้น
ค่ะ
คนที่จะทำธุรกิจในช่วงแรกมักจะเกิดปัญหาคือ ยังไม่ค่อยรู้ความต้องการของตัวเอง ยังไม่ค่อยเกิดความชัดเจนว่าธุรกิจที่ตัวเองจะทำนั้นจะทำเรื่องอะไรบ้าง
อืม ค่ะ ที่สำคัญค่ะ ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้แล้ว มันต้องตรงกับบทนี้เลย บทที่สามของเล่มสีแดง อาจารย์บอกว่าจริงๆ มันมีสูตรไม่ลับสำหรับสร้างกิจการให้สำเร็จ เด็กๆ เรียน สี่ พีแต่ของอาจารย์เนี่ยเพิ่มมา
ครับ เป็น อ่า ทู พี ดี ซีทู
ใช
พีก็คือ
่ ค่ะ
หนึ่ง product
ค่ะ
หนึ่ง place
ค่ะ
ส่วนตัว D เนี่ยซึ่งเมื่อก่อนอ่าเมื่อก่อนเราพูดกันบอกว่าเฮ้ยตัว D ตัวตัว place ตัวนี้จะทำอย่างไรเราก็คือเป็น
ค่ะ
distribution channel
อ๋อ
นะครับตัว C ที่เมื่อก่อนเราบอกว่าเป็น pre promotion วันนี้เราไม่ได้
ค่ะ
promotion อย่างเดียวแล้วเรา
ค่ะ
communication เราสื่อสาร
นี่คือเหมือน mix and match แล้วเอามา merge กันหมด
เราเราก็เราเรามาปรับเรามาทำให้คำมันสวยขึ้นนิดนึง
เออ ค่ะ
พอเรามาพูดถึงเวลาที่เราพูดถึง P ตัวแรกเราพูด product เนี่ย product เราทำยังไงทุกคนก็บอก
ค่ะ
product ต้องชัดต้องโดดเด่นแต่ผมอาจจะเติมให้นิดนึงคือ
ค่ะ
product นี้เราต้องอินกับมันเราต้องคุ้นเราต้องรัก
อืม
เราต้องเข้าใจว่าสินค้าที่เราจะขายมันคืออะไร
มันลึกขึ้น
ใช่แล้วพอมาพูดถึง
ค่ะ
P ตัวที่สองมาพูดเรื่อง price price ราคาของเราเป็นอย่างไรเราจะแพงกว่าถ้าเราแพงกว่าเรามีอะไรดีกว่าหรือถ้าเราเท่ากับคนอื่นเรามีต้นทุน
อืม
price ที่เป็น cost เป็นต้นทุนของเราเนี่ยเราแตกต่างกับคนอื่นอย่างไรบ้าง
คือทุกอย่างเราต้องมีการชดเชย ถูกไหมคะอาจารย์
เรา
เมื่ออาจารย์บอกว่าถ้าสมมติแพงกว่า ก็ต้องมีอะไรดีกว่าที่จะขายได้อ่า
อ่า เรามีอะไรดีกว่าเพราะผมว่าผู้บริโภคในวันนี้เนี่ยฉลาดแล้วก็มีความมักจะต้องเปรียบเทียบสินค้าก่อนก่อนที่จะซื้อเขาก็ต้องคิดถ้าวันนี้เขาซื้อไปแล้วเขารู้สึกว่าแพงกว่าอนาคตเขาไม่กลับมาซื้อเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำอย่างไรให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่า
ใช่ บางคนถึงแพงนะ แต่ก็กลับมาซื้ออีกซื้อซ้ำนะ
ผู้บริโภคซื้อของด้วยความคุ้มค่าคุณเมย์
ค่ะ
ผู้บริโภคจะไม่ซื้อของด้วยความรู้สึกถูกกว่าเสมอไปเพราะวันหนึ่งคนที่เขามีรายได้เพิ่มขึ้นเขาอาจจะไม่ได้ต้องการของถูก
ค่ะ อาจารย์คะจริงๆนะ สมัยนี้ไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไปจริงๆนะ
ครับ
เรามีการ compare เปรียบเทียบ
ครับ
เดี๋ยวนี้คือมันเปรียบเทียบกันง่ายมากเลย แค่มันเข้า Google เข้าอินเทอร์เน็ตนะ หนึ่ง สอง สาม มาวางเรียงกันเลย สินค้าเหมือนกันเดะ
ใช่ครับ
แต่ว่าราคาคุณภาพอาจจะไม่เหมือนกัน เรามีโอกาส
ใช่ครับ
มีเขาเรียกอะไร มี มีสิทธิ์เลือกมากขึ้น
ยิ่งถ้าเป็นสินค้าที่เราจับต้องได้เนี่ยบางทีเราเรามีตารางในการเปรียบเทียบเลยเป็นเช็คข้อมูลเลยอันสินค้าคุณสมบัติเท่านี้กว้างคูณยาวเท่านี้ซื้อของเท่านี้รับประกันแต่ถ้าสินค้าของเราเป็นอะไรที่มันใช้อารมณ์ในการซื้อเช่นเป็นอาหารเป็นเรื่องของสิ่งเป็นบริการเป็นเรื่องของความสบายใจเป็นเรื่องของการซื้อด้วยอารมณ์บางครั้งเนี่ยลูกค้าอาจจะซื้อด้วยอารมณ์ก่อนในครั้งแรกพอซื้อด้วยอารมณ์เสร็จปุ๊บ
ค่ะ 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 อื ม
กลับไปหรือใช้บริการแล้วอาจจะไม่ได้ประทับใจทำอย่างไรเขาจะกลับมาซื้อซ้ำล่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่ากฎระเบียบเนี่ยเยอะแยะจริงๆนะคะอาจารย์
ครับ
นี่แค่เล่มสีแดงนะคุณผู้ชมค่ะ เล่มสีแดงนะคะ อ้าว ต่อเล่มสีน้ำเงินอีกสักเล่มหนึ่ง เพราะคุณผู้ชมบอกว่าหลังๆคุณเมย์ชอบเอาเล่มเดียว อยากจะฟังสองเล่ม เล่มนี้ขอบทสุดท้ายเลย เออี
ครับ
ซี มันสำคัญยังไง แล้วสินค้า เอ อี ซี มันจะทำยังไงให้เหมาะกับประชากรทั่วโลกในสิบประเทศที่จะร่วมกัน
คุณเมย์ถามยาวมากจ้ะ <laughs> ผมว่า
เอาสั้นๆก่อนสั้นๆก่อน
ขอขอขอเวลาอีกสามชั่วโมง <laughs> สองขออีกสามเทปเดี๋ยวตอบเรื่องนี้
ไม่ เดี๋ยวคุณผู้ชมที่รอเล่มนี้อยู่ไง ก็ตอบสักนิดนึง
ครับ
เดี๋ยว
ต้องบอกว่า
ข้างหน้ามีให้เต็มๆค่ะ
ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับคุณเมย์คือ ณเวลานี้เนี่ย
ค่ะ
เรากำลังขายของกับคนเพียงแค่ หกสิบ ล้านคน เจ็ดสิบ ล้านคน
ประชากรประเทศไทย
ประชากรประเทศไทยเรามีอยู่เท่านี้เราขายกันอยู่วันดีคืนดี
อ่า
เราบอกว่าต่อไปนี้อาจจะมีเพื่อนบ้านเข้ามาซื้อของเราจาก
ค่ะ
หกสิบ กว่าล้านเนี่ยขึ้นมาเป็น หกร้อยแปดสิบ ล้านคน
อืม ค่ะ
นอกจากมาซื้อเราก็อาจจะมาขายแข่งกับเรา เพราะฉะนั้น เอ อี ซี จะมากับ สอง มุมอยู่เสมอ
ค่ะ
มุมที่เป็นข้อประโยชน์กับข้อเสียเปรียบ
คือโอกาสก็มีแหละ เสียเปรียบก็มีแหละ
ใช่ พอเรามีโอกาสคือเรามีโอกาสจะขายได้
อ่า ค่ะ
เราจะปรับตัวอย่างไร เราถึงจะขายกับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
อันที่แน่นอน นักท่องเที่ยวบางส่วนไม่พูดภาษาไทย
ค่ะ
เขาต้องมาพูดภาษาท้องถิ่นเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะพูดภาษาเวียดนาม อาจจะพูดภาษามาเลเซีย
อืม
อาจจะพูดภาษาอังกฤษ
ค่ะ
คู่แข่งเราที่จะเข้ามาจากเดิมที่เขาเคยแข่งขัน เราแข่งขันกับคนข้างบ้านที่ทุนมีคล้ายๆกันกับเรา แต่วันนี้ทุนที่จะเข้ามาแข่งขันกับเราเนี่ยอาจจะเป็นทุนยักษ์ใหญ่
ค่ะ
อาจจะเป็นทุนที่เปลี่ยนไป หรืออาจจะเป็นทุนที่เขาสู้ด้วยหัวใจ
ค่ะ
คือสู้ด้วยแรง เราก็ต้องมาดูว่ารูปแบบของธุรกิจที่เราจะแข่งขันเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้ก็จะค่อยๆให้ภาพก่อนว่า
ค่ะ
พอพูดถึง เอ อี ซี เราจะคุยกันเรื่องภาพอะไรบ้าง จะพูดเรื่องภาพรวม
ค่ะ
พูดเรื่องประชากร พูดเรื่องแนวโน้มการแข่งขันในอนาคต
ที่สำคัญค่ะ ถ้าพูดถึง เอ อี ซี ต้องขอครั้งหน้าแบบเต็มๆ
ครับ
เอ อี ซี โดยเฉพาะนะคะเพราะว่าจะได้เข้าใจกันมากที่มากยิ่งขึ้นค่ะ
ได้ครับ
ที่สำคัญค่ะ สองเล่มนี้นะคะ หาซื้อได้ค่ะ ตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะ ลองไปหาซื้อกันเล่มสีแดงอาจจะหมดแล้วนะคะ เพราะพิมพ์ไปครั้งที่ สิบ กว่าๆแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเล่มสีน้ำเงินเนี่ยจะยังเยอะอยู่นะคะเพิ่งวางแผง
ครับ
เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราต้องพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาคุยกันต่อหนึ่งอาชีพที่แนะนำวันนี้นะคะ หลายคนค่ะที่มีความฝันนะคะ ฟุ้งฟุ้งฟุ้งฟริ้งนะคะ
อืม
ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ